กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Plants versus Zombies ภาคที่สอง เก็บของ โอเค แล้วก็จะมาต่อ ด่าน Pirate Sea กันเลยนะครับ แล้วก็ขออภัยที่ห่างหายไปนาน ติดสอบ ติดสอบแบบ รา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  ติดสอบเหมือนโดนสตาร์แพทินัมต่อยอะ โอเค เกมค้างไป โอเคเกมไม่ค้างไฟล์ไม่เสีย <laughs> โอเคมาต่ออันที่เจ็ดเลยครับ โอ้ไอ้ถัง ไอ้ถัง โอ้ไอ้ถังมา สวยแล้วไอ้ถังมา ไอ้ถังมา เซตเติมเซตเติม เซตเดิม น่าจะรอดน่าจะรอดน่าจะรอดเซตนี้น่าจะรอด ย้ำว่าน่าจะนะน่าจะ โอเควางคันฟ้าวีวางไอ้ตัวนี้ แล้วก็รอ เอาตัวกระบองเพชรมาทำไม ยิงมันเลยเจ้าแอปเปิล รอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ท่านเทพไหม ท่านเทพปูเบอรี่ เอาวางท่านเทพเลย กลัวไม่ได้ใช้ท่านเทพ จัดการมันจะบูเบอรี่ เซตนี้ต้องรอดเซตนี้ต้องรอดเซตนี้ต้องไหว ถ้าเซตนี้ไม่ไหวไม่มีเซตไหนไหวหรอก เซตปราบเซียนต้องชนะฮะ ไม่ได้มาแตะเกมนี้มันตั้งหลายสัปดาห์ มาเลยพวกซอมบี้น่าเกลียด มั่งมาเลย มา เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเงิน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  วางเจ้าดวงอาทิตย์นี่ วางให้มันดูดี จบด่านที่เจ็ดไพเรซี ไอ้ดูฟ้องจองกันแปลกๆ อะไรเนี่ย What is this? What is this? Hello, what is this? ดูเราใกล้ได้สปริงบีนแล้ว ไม่สนใจไม่สนใจ เอาละต่อไปก็คือสู้บอสตัวรองเนาะ สู้บอสตัวรอง จะจากัวจะจากัวถือฉลาม จะจากัวถือฉลาม จะจากัวถือฉลาม ซอมบี้ภาคนี้ทำไมมันทำร้ายสัตว์แบบมันมันทำร้ายสัตว์อ่ะมันทารุณกรรมสัตว์ เอาทิ่มเท้า ทิ่มเท้ามัน นี่โอเค แป๊บหนึ่ง เสียงเพลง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  sound effect โอเคเสียงเพลงมาแล้ว อ้าว โหมันเผา มันเผา ไอ้มันเผาเวน คือ ทิมเท้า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  ทิ่มมันเลยเจ้าทิ่มเท้า ได้เวลาเก็บปืนแล้วไอ้พวกน่าเกลียด โอ้ no รู้สึกอยากไปด่านฟาฟิวเจอร์ ฉันต้องการโคโรนัท โอ้ โอ้ no ซาวาลูโด โอ้โคตรงูเลย มันมาโคตรรัว เอาทิมเท้า ultimate ทิมเท้า ultimate ทิมเท้า ultimate โอ้มันมากันโคตรรัวเลย ทิมเท้า เออไม่นะ โอเคแม่แก้วช่วยเลือกด้วย โอเคนึกว่าจะต้องใช้ Snap Dragon ละ ไปนะเป็ด รอให้มันเข้ามาใกล้ๆ หยุดมัน หยุดเวลาสวาโล Snap Dragon โต Snap Dragon โต นั่นแหละ ฤทธิเดชของ Snap Dragon เฮ้ยให้มันเข้าเข้ามาอีกช่อง เออให้มัน เอ็งก็ขยันยิงเนยเนาะ เออยิงมันตายไป โอ้ยจะตายไหมในชาตินี้ อ้าว Snap Dragon ได้กุญแจด้วยใช่ไหม หวังว่าจะได้กุญแจนะ อยากรีบไปเอาไอ้สามหัวละ โคโคนัททิมเท้า ไม่ให้กุญแจ <laughs> ตลกแล้ว ด่านที่เก้า เซตเดิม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  เอ้ย รอบนี้ไม่มี โอ้ยเอาข้าวโพดมาทำไมเนี่ยไอ้รอบนี้มันไม่มีนกน่าจะเอาข้าวโพดออกก่อนโอ้ยเนาะ เอ็งเอ็งไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ ข้าพเจ้าต้องการ Infinity นัด ยิงมันเจ้าแอปเปิล แอปเปิลโอ้ไม่นะ กัปตันมันก็ยิ่งตีแรงอยู่ โอ้โห รู้สึกพอมันไม่มีไอตัวนกแล้วรู้สึกชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย เป็นไงล่ะเจ้านางนวลไม่มีแกชีวิตองชีวิตฉันก็ง่ายขึ้น เราวางเป็นแคคตัสไว้ตรง ตรงที่มันมีพื้นแล้วกันเนาะ เพราะแคคตัสไปวางไว้ตรงนี้มันก็ยิงไม่น่าโดนหรอกมันมันโหนมา เก็บเหรียญเก็บตังค์ไป เออฉันชอบ ฉันละชอบ เอ ไอ ฉัน เอส บี มาเลยพวกซอมบี้ เข้ามา มาเท่าไหร่ก็มาให้หมด แน่ ร่างอันติเมต อ้าว อ้าว ร่างอันติเมตไม่ทันด้วย ได้ถั่วดีดมาแล้วถั่วดีดอันนี้เราต้องใช้ ถั่วดีดน่าจะได้ใช้แทน ท่านเทพบลูเบอรี่เพราะเราเทพไม่ได้ใช้ท่านเทพละ โอเคเก็บของสักหน่อยมีอะไรให้เก็บไหมอ่าเก็บ งั้นสำหรับ part นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ค่ะงั้น วันพรุ่งนี้สัปดาห์หน้าไม่ก็อีกสองเดือนหน้าไว้เจอกัน ดูดาดาดู